มาดูกันค่ะเมนูบ้านๆของสาวน้อยของพี่โต้งนั้นคืออะไร เดินออกจากห้องนอนมาเพื่อพบกับมื้อนี้ ชู2นิ้วเลยเห็นไหมคะ สู้ๆตลอดพอบอกว่าถ่ายรูปเนี่ย ชู2นิ้วทุกครั้งยิ้มแป้นเลยค่ะ และนี่ก็คือเมนูบ้านๆที่สาวน้อยเขาชอบกินมากๆ โดยวันนี้พี่โต้งจะต้มยอดผักหวานนั่นเองค่ะ เป็นยอดผักหวานป่านะคะ ที่ได้มาค่ะ เดี๋ยวเราลวกในน้ำเดือดๆแล้วก็มีน้ำพริกค่ะ แล้วก็มีไส้อั่วอันนี้ซื้อมานะคะ แล้วก็ทอดปลาทูค่ะ เมนูนี้ง่ายๆเลยเห็นไหมคะ ทอดปลาทูไปด้วย แล้วก็ลวกผักหวานไปด้วยยอดอ่อนๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กินกับน้ำพริกนะคะ โดยน้ำพริกของพี่โต้งนั้นก็เป็นน้ำพริกขี้กานั่นเองค่ะ ก็คือโขลกพริกหอมกระเทียมแล้วก็บีบมะนาวแล้วก็ใส่เนื้อปลาย่าง ใส่น้ำปลาแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผสมผสมแบบนี้เลย นี่เรียกว่าน้ำพริกขี้กานะคะ อร่อยแบบบ้านๆค่ะ กินกับปลาทูทอด แล้วก็ไส้อั่วที่เราเอาไปอบในหม้อทอด อร่อยมากเลย จัดเสิร์ฟกินด้วยกันไปกับสาวน้อยของพี่โต้งค่ะ